โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยชมอินโดนีเซียเล่นเกมรับแน่นขึ้นลั่นไม่ประมาทเวียดนามเกมนัดชิง ซี วี.ลีก 2023 แน่นอน ควันหลงการแข่งขัน ซี วี.ลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ ทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซต 25-23 25-20 และ 25-16 โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยเลือกผู้เล่น 6 คนแรกประกอบด้วย ชัชชุอร โมกศรี ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยากกรำ ณัฐธิมากุบแก้ว วิมลรัตนพันธ์ พรพรรณ เกิดปราชญ์ และจิดาภานาหัวหนองเป็นตัวรับอิสระหลังจบการแข่งขันโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดเผยว่า เกมวันนี้ต้องชมการเล่นของอินโดนีเซีย เขามีโครงสร้างเกมรับที่เหนียวแน่กว่าเมื่อวานเยอะทำให้ประสิทธิภาพเกมรุกเราทำงานได้ยากขึ้น แต่เราก็ต้องให้เด็กเราได้เล่นกับเกมนี้เพื่อความคุ้นชินและประเมินผลงานให้มากขึ้น ยูฟ่าต้องเริ่มปรับตัวได้แล้ว เราต้องค่อยๆปล่อยให้เขาสัมผัสเกมเรื่อยๆช่วงแรกเขายังมีความตื่นเต้น ต้องให้พี่ๆคอยประคองก่อนแล้วปล่อยให้เขาค่อยคุ้นชินทีละนิด การปรับตัวมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์อีกเรื่องคือตัวตีที่สามารถช่วยเขาได้เราต้องพัฒนาตัวเซตกับตัวตีไปคู่ๆกัน ถึงเป็นเวียดนามชุดเล็กเราก็ประมาทไม่ได้เราก็ต้องโฟกัสที่เราเป็นหลักทั้งทีมเวิร์กและวิธีการเล่นที่เราวางแผนกันไว้ดังนั้น เราจึงต้องเน้นทีมเราเป็นหลัก โปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงสนามพบกับเวียดนามในวันที่ 13 สิงหาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย